กลับเข้าสู่ตีฆ้องร้องข่าวในช่วงนี้นะคะ แน่นอนว่าพี่ๆฮีโร่รอเราอยู่ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะไปดูภารกิจแรกของพี่ๆฮีโร่กันนะคะไปที่ดับเพลิงบางขุนเทียนค่ะเข้าระงับเหตุเพลิงไหม้นะคะจุดนี้ค่ะเป็นเพลิงไหม้ร้านครัวแสวงซีฟู้ดพี่ปลางจุดเกิดเหตุโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
ดูภาพความเสียหายพี่ปลางดูควัน
เยอะมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะจุดนี้เนี่ยมันเป็นร้านอาหารด้วยร้านครัวแสวงซีฟู้ดซึ่งขณะนี้ก็ปิดกิจการไปแล้วนะคะเป็นจุดที่ไม่มีบ้านเลขที่อยู่ที่ซอยเอกชัย 89/1 ค่ะถนนเอกชัยแขวงและเขตบางบอนนะคะลักษณะที่เกิดเหตุเป็นอาคารชั้นเดียวค่ะกำลังอยู่ระหว่างการรื้อถอนก็คือร้านเนี่ยปิดไปแล้วแหละก่อนหน้านี้ใช่ยังโชคดีแล้วก็อยู่ในส่วนของการรื้อถอนทีนี้ต้นเพลิงเนี่ยไปเกิดขึ้นภายในส่วนอาคารค่ะเพลิงลุกไหม้เสียหายหมดทั้งหลังเลยพี่ปลางกินพื้นที่ความเสียหายไปโดยประมาณ50ตารางวาด้วยกันพี่ๆอาสาเขาก็ใช้น้ำนะคะในการทำการดับเพลิงสงบก่อนรถดับเพลิงนั้นจะถึงที่เกิดเหตุค่ะส่วนรถดับเพลิงถึงที่เกิดเหตุแล้วใช้น้ำทำการดับถ่านโชคดีอย่างที่พี่ปลางบอกมันปิดกิจการไปแล้วไง
ค่ะ โชคดี นะคะ ค่ะ ใช
เลยไม่มี่ผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้แต่ว่าข้อสันนิษฐานเบื้องต้นของพี่ๆฮีโร่ค่ะบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยสาเหตุเพลิงไหม้น่าจะไปเกิดจากสะเก็ดไฟจากการตัดโลหะค่ะคืออาจจะมีการรื้อถอนใช่ช่างอาจจะมีการไปตัดโลหะต่างๆแล้วมันมีสะเก็ดไฟมันก็เลยทำให้เกิดเพลิงไหม้เกิดขึ้นอยู่ในพื้นที่ความรับผิดชอบของเขตบางขุนเทียนค่ะ
ค่ะ การรื้อถอนไง ค่ะ ค่ะ แน่นอนค่ะว่าโชคดีที่ไม่ได้เปิดบริการอยู่นะคะประชาชนไม่ต้องวิ่งหนีกันออกมานะคะ
อืม ค่ะ
ต่อเนื่องกันมาที่ตลิ่งชันกันบ้างค่ะพี่ๆฮีโร่ดับเพลิงตลิ่งชันค่ะเข้าระงับเหตุเพลิงไหม้คราวนี้เป็นรถยนต์น้องตอยดูค่ะ
โอ้โฮ
ดูสภาพพอเราเห็นแบบนี้แล้วเราจะใจหายแวบเลยแล้วก็นึกทันทีว่าทุกคนปลอดภัยหรือไม่นะคะเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวนี้กันเขาบอกว่าพี่ๆสถานีดับเพลิงตลิ่งชันค่ะเข้าระงับเหตุเพลิงไหม้รถยนต์บริเวณถนนกาญจนาภิเษกนะคะมุ่งหน้าบรมราชชนนีสถานที่เกิดเหตุอยู่ที่บริเวณสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ถนนกาญจนาภิเษกขาเข้าแขวงฉิมพลีเขตตลิ่งชันค่ะลักษณะที่เกิดเหตุเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลชนิดเก๋งยี่ห้อ
เออ ค่ะ ใช่
Honda นะคะรุ่น CRV เท่าที่เราดูรุ่นก็ยังไม่เก่าเลยนะ
ค่ะ อืม ใช
เขาบอ่กว่ารถคันนี้ใช้น้ำมันเบนซินและแก๊ส LPG ค่ะแน่นอนว่าเพลิงได้ลุกไหม้ที่ห้องเครื่องและที่บริเวณคอนโซลหน้ารถนะคะเจ้าหน้าที่ก็ทำการดับเพลิงแล้วก็ช่วยเหลือการเพลิงสงบแล้วพี่ๆฮีโร่เนี่ยก็เข้าไปสมทบช่วยเหลือมีผู้ได้รับบาดเจ็บน้องต้อย
อ๋อ ค่ะ อา
โถได้ยินแบบนี้แล้วน่าสงสารจังเลยนะคะจำนวน 1รายเป็นเด็กชายอายุ
ค่ะ
13 ปีค่ะได้รับบาดเจ็บที่คอเนี่ยโชคดีที่ไม่มากนักนะคะเจ้าหน้าที่อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเนี่ยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนนทเวชแล้วก็โชคดีน้องปลอดภัยดีนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
โอ้ เขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเบื้องต้นเกิดจากสาเหตุเพลิงไหม้เนี่ยมีการเกิดอุบัติเหตุค่ะรถเนี่ยเฉี่ยวชนกับรถยนต์ส่วนบุคคลจำนวน3คันคือรถ
ค่ะโอ้โห
ชนก้นกันว่าอย่างนั้น
ค่ะ คือมันจะคล้ายๆเหตุการณ์ที่มีการชนกันแล้วมันก็เกิดชายเกิดแรงกระแทกเกิดเรื่องของสะเก็ดแล้วก็เกิดไฟลุกไหม้เกิดขึ้นและรถคันนี้เนี่ยใช้ทั้งน้ำมันเบนซินแล้วก็ก๊าซ
เกิดแรงกระแทก
LPG ด้วย
นะคะ
ดังนั้นใช้รถใช้ถนนก็ใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะคะอ่ะเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างดีกว่าพี่ปรางไปดูภารกิจหวาดเสียวกันบ้าง
จ้ะ ญาติน้องอ๋อมแอมเขานะ
อันนี้เหรอคะ
เขานับญาติแล้ว
โอ้ตายแล
น้องอ๋อม้แอมเข้ารายการวันเดียวค่ะชื่นชอบมา
ว ค่ะ โอ้โห
กกระยิมยิ้มย่อง
แอมชอบค่ะแอมเป็นคนรักเรื่องของงูนะคะงูเหลือมค่ะน้องเหลือมมาแล้วใช่ค่ะเป็นคุณสมบัติของนางงามที่ดีเดี๋ยวเราส่งแอมเข้าประกวดดีกว่า
<laughs> รักสัตว์รักเด็กใช่ไหมคะ นางงามใช่น้องแอมเขาเป็นนางงาม สูงยาวเข่าดีค่ะ
นะใช่ไหมอ่ะไปดูภารกิจนี้พี่ๆดับเพลิงธนบุรีค่ะ
ค่ะ
จับน้องเหลือมค่ะน้องเหลือมมาแล้วตัวนี้ค่ะโอ้โหกำลังเลื้อยเลยพี่ปรางตัวนี้เนี่ยยาวประมาณ2เมตรค่ะก็มีการร้องขอเข้ามาผ่านสายด่วน199นะคะกลิ้งคล้างหาพี่ฮีโร่เลยบอกว่าช่วยหน่อยเถอะค่ะบ้านเลขที่ 197/54 ซอยรัชดา 25 ค่ะถนนรัชดาภิเษกเขตบางกอกใหญ่นะคะมีน้องเหลือมมาเยี่ยมเยือนบ้านค่ะกลิ้งคล้างหาพี่ฮีโร่แบบนี้เขาก็เลยต้องไปช่วยละค่ะพี่ฮีโร่ดับเพลิงธนบุรีก็ไปดำเนินการนำอุปกรณ์ต่างๆจับมาได้แล้ว
ค่ะ
อยู่ในอานัตเลย
นะคะ
ปลอดภัย
ต่อเนื่องกันไปเลยค่ะเอาอยู่ที่เดิม
ค่ะ ฮะอยู่ที่เดิมเหรอคะ
คือพี่ๆฮีโร่ธนบุรีนี่แหละค่ะ
โอ้ ทำงานหนักนะ
คือจากงูเหลือมแล้วพี่เขาก็ไปน้องเงินน้องทอง
โอ้โห
บริเวณพื้นที่ใกล้กันหรือไม่เดี๋ยวเราไปดูกันเมื่อสักครู่นี้ซอยรัชดาภิเษก25 คราวนี้เขาบอกว่าอยู่ภายในวัดเครือวันถนนอรุณอมรินทร์ไม่ใกล้กันมากนะคะอยู่ที่แขวงวัดอรุณเขตบางกอกใหญ่น้องมีความยาว3เมตรจ้าโดนไพ่หลังไปแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ โอ้โห
ท้องน้องเนี่ยรู้สึกจะอิ่มอ้วนอวบเหลือเกิน
นะตัวใหญ่มาก
คือจะบอกว่าน้องไปที่วัด มีทั้งลูกหมามีทั้งลูกแมว
ค่ะ จริงๆอ่ะ
แล้วน้องก็ท้องอ้วนกลับมานะคะลูก
ไม่พี่ปรางจริงๆน้องเขาอยากจะไปทำบุญ หรือเปล่า
หรอ
นะ
พี่กลัวน้องจะเอาเพื่อนไปแล้วล่ะสิ
น้องสงสัยอ่ะจริงๆ
ท้องเปล่งมาก
อิ่มดูอิ่ม
ที่วัดเนี่ยก็บอกว่าร้องขอความช่วยเหลือที่สายด่วน199นะคะพี่ๆฮีโร่สถานีดับเพลิงธนบุรีก็ไปช่วยเหลือค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะปิดท้ายช่วงนี้ต้องบอกว่าพี่ๆดับเพลิงธนบุรีพี่ๆฮีโร่ทำงานหนักจริงๆค่ะ
จ้า จ้า
เมื่อสักครู่นี้จับน้องเหลือมแล้วน้องเงินน้องทองก็มาแล้วไปต่อกันอีกหนึ่งภารกิจแล้วกันค่ะไปกำจัดเรื่องของรังแตนค่ะมีประชาชนเนี่ยร้องขอเข้ามาที่สำคัญรังแตนที่ว่ามันไม่ใช่แค่รังสองรังไงพี่ปางมันมากันแบบ3รัง
จ้า
มาแบบว่าเป็นแบบ triple เลยอ่ะมากันเป็นกองทัพ3รัง
มาเป็นกองทัพเลยเหรอ จ้ะ
ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนี่เขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณ 20 เซนติเมตรนะคะจุดนี้ภายในชุมชนกุดีจีนค่ะถนนเทศบาลสาย1แขวงวัดกัลยาเขตธนบุรีนั่นเองเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมคะเขาต้องมีการจุดเรื่องของไฟเพื่อจะมานี่เลยกำจัดเรื่องของรังแตน
อืม อืม ค่ะ นะ เมื่อสักครู่นี้น้องตอยเราน้ำจิ้มไปกันแล้วว่าพี่ๆเนี่ยทำภารกิจอะไรบ้างในเมื่อ่วานที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช ค่ะ
แต่ไม่ทั้งหมดนั้นค่ะเพราะเมื่อครู่นี้มีน้องงูเพียงตัวเดียว
ใช
แต่เดี๋ยว่เราจะมาสรุปให้ฟังค่ะว่าภารกิจของพี่ๆสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะทั่วพื้นที่เขตกรุงเทพมหานครเนี่ยในวันที่ 22 สิงหาคมมีอะไรบ้างค่ะ เพลิงไหม้อาคารสิ่งของภายในอาคาร1รายค่ะเพลิงสงบก่อนรถดับเพลิงจะไปถึงที่เกิดเหตุ1รายเพลิงไหม้ยานพาหนะ2รายด้วยกันนะคะเพลิงไหม้หญ้าและขยะ1รายค่ะภัยจากสารเคมีและวัตถุอันตราย1รายจับน้องงู92รายค่ะจับตัวเงินตัวทอง10รายกำจัดรังต่อ5รายกำจัดรังแตน1รายค่ะกำจัดรังผึ้ง5รายนะคะช่วยน้องแมวเหมียว7รายช่วยสุนัข2รายช่วยสัตว์อื่นๆ1รายค่ะมีคนติดอยู่ในลิฟต์นะคะ1รายต้นไม้ล้ม1รายต้นไม้พาดสายไฟฟ้า1รายค่ะ
ค่ะโอ้โหหลากหลายภารกิจจริงๆขอบคุณพี่ๆฮีโร่นะจริงๆค่ะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนจริงๆ
แล้วเยอะมากนะคะ ที่สุดน่ะ
นะ
ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งดีไหมคะ
ดีค่ะ
ช่วงหน้าค่ะเราจะมาทำอะไรที่เป็นบุญเป็นกุศลกันบ้างเขาบอกว่าคนสวยงามอย่างเรา
โอ้โหชอบเลย ค่ะ
สวยทั้งภายนอกสวยทั้งภายในที่สุดแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ ดีเยี่ยม
นะเดี๋ยวพาไปที่เขตหนองจอกและเขตพญาไทค่ะ
ค่ะช่วงนี้พักกันครู่เดียวค่ะ